สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปัน เจ็ด เทคนิคทางจิตวิทยาง่ายๆ ที่ทำให้เรารู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองมีประโยชน์อย่างยิ่งในอนาคตในปัจจุบันนะคะทำให้เราเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้กับชีวิตได้ รู้ว่าตัวเองชอบไม่ชอบอะไร และก็สามารถกำจัดพลังงานลบออกไปได้ และสามารถเข้ากับคนอื่นและทำงานในระยะยาวๆได้ประสบความสำเร็จ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าให้เราฝึกพูดที่กระจกค่ะ การพูดหน้ากระจกไม่ใช่เรื่องที่บ้า ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรเลย แต่มันจะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นค่ะ อยากพูดอะไรอยากทำอะไรทำเลย มีงานวิจัยออกมารับรองด้วยนะคะ ยิ่งกระจกบานใหญ่ยิ่งพูด ยิ่งฝึกบ่อยๆ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ข้อที่สอง เขาให้เรามีความสงบกับตัวเองค่ะ บางทีเราเข้ากับสังคมมากเกินไป วุ่นวายกับคนอื่นมากเกินไป ให้เวลาให้ตัวเองได้อยู่คนเดียว ได้ทบทวน ได้รีแลกซ์นะคะ ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับตัวเองนั่นเองจ้า ข้อสามค่ะ คือการใช้เวลาอยู่ อ่ะ ข้อสาม ข้อสาม ใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะ เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของการกิน การนอน การเล่นเกม การเล่นโทรศัพท์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เวลากับสิ่งที่เราชอบนั่นเองนะคะ เราชอบทำอะไรเผื่อเราจะค้นพบความคิดของเรา หรือว่าค้นพบความสามารถพิเศษในตัวเรา ยิ่งฝึกจะยิ่งรู้จักตัวเองและอาจจะได้งานอดิเรก หรือว่าอาชีพเพิ่มเติมด้วยนะคะ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ เขาบอกว่าให้หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น พลังในตัวเราจะกลับมาค่ะ ให้มองกับตัวเองว่าวันนี้กับเมื่อวานเราดีขึ้นมาก ขึ้นน้อยแค่ไหนแค่นั้นพอแล้วค่ะ ข้อห้าค่ะ ฝึกสังเกตคนรอบข้าง เพราะว่าอะไรที่เหมือนกันจะดึงดูดกันสังเกตว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เราอยู่กับคนที่คิดลบบ่อยหรือเปล่า เราอยู่ หรือเราอยู่กับคนที่เขาคิดบวกสร้างสรรค์ เพราะว่าพลังงานในตัวเราจะดึงดูดคนแบบนั้น เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่กับคนที่ไม่โอเค หรือว่าให้พลังงานลบเราก็จะเลี่ยงออกมาได้ เพราะฉะนั้นให้ฝึกสังเกตคนที่เข้ามาในชีวิตเราดีๆนะคะ ข้อหก คือการเขียน เขียน เขียน ลงมือเขียนค่ะ การเขียนคือการปล่อยพลังงานลบที่ดีที่สุดและการได้ทบทวนตัวเอง เวลาที่เราเขียนอะไรลงไปค่ะ ในสมองเราจะโล่งสบายค่ะ แล้วมันก็จะไปอยู่ในตัวหนังสือ ทำให้เราไม่คิดลบ จะเขียน จะวาดภาพ หรือจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ สุดท้ายข้อเจ็ดค่ะ ก็เขาบอกว่าให้ฟังเพลงในแนวที่เราชอบ การฟังเพลงเนี่ยเป็นความหมายทางจิตวิทยาว่า ถ้าเพลงไหนที่เราชอบ เช่นมันจะเข้ากับบุคลิกภาพ อุปนิสัยใจคอเรา บางคนชอบเพลงอินดี้ บางคนชอบเพลงคลาสสิก มันจะยิ่งดึงพลังงานหรือว่าดึงตัวตนแบบนั้นเราออกมาค่ะ ฟังซ้ำๆบ่อยๆ มันจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์และการเคารพตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ